โอเคพร้อมนะ นะครับ
เดี๋ยวที่
ใครที่อยู่เป็นกลุ่ม
ว่ามันยังไงสู่
นะครับ ใครที่อยู่เป็นกลุ่ม เวลาจดก็ต่างคนต่างจด นะครับ ในกระดาษที่เราจดวันนี้ นะครับ เดี๋ยวท้ายเดี๋ยวท้ายคาบที่ทำไมทำไมถึงให้จด เดี๋ยวเอามาให้ดู นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะครับ อ่าโอเคแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวครูขอขึ้นแป๊บหนึ่ง
เป็นรู้สึกเปิดมาอีก
อ่า
ครับครู
อ่าดีแล้วครับคึกคักดี นะครับอ่า ตอนนี้เห็นหน้าจอคุณแล้วนะอ่าโอเคครับ มีอันนี้เปิดให้ดูอันนี้อันนี้เห็นอะไร
ส่วนประกอบ
ส่วนประกอบของ
ส่วนประกอบ
ตัวหนึ่งครับ
เห็นอะไรอยู่ครับเร็วไหนบอกให้ฟังหน่อยเร็ว
กอแชท
ส่วนประกอบของของอะไรครับ
ได้ รวมนานแล้วไม่ขับแล้วไปเลยปะ ครับ
ครับผม
ผม
ส่วนประกอบของ Flow chart นะครับ วันนี้วันนี้นะครับ จดไว้ก่อนเลยหัวข้อแรกอ่ะ
เรื่องอื่นเดี๋ยวพูดไปกินข้าวกันนะ
อ่ะต่อ นะครับอ่ะจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะครับ เราจะเรียนเรื่องอะไร นะครับ วันนี้ตัวชี้วัดที่เราเรียนเราเรียนตัวชี้วัดตัวนี้ครับลูก นะครับว สี่จุดสองมหนึ่งทับหนึ่งแล้วก็ว สี่จุดสองมหนึ่งทับสอง สองตัวนี้นะครับ วันนี้สิ่งที่พวกเราจะต้องเรียนคือเรื่องนี้ครับ อะไรครับเนี่ยที่ขีดเส้นใต้อยู่
ครูปิดไมค์ครับครู
ฮะ บอกอะไรครับ บอกอะไรได้
เร็ว
บอกอะไรได้ส่วนประกอบของ Flow chart ได้เอาแค่นี้พอวันนี้ นะครับ วันนี้ขอเรื่องเดียวขอให้บอกได้พอนะครับ บอกได้บอกได้ยังไงอ่ามาดูกัน นะครับ
เออเด็กเพื่อนจะหนี
อ่ามาดูก่อนก่อนที่เราจะเรียนนะครับ เรามารู้เรื่องของแผนผังก่อนนะครับ อ่าแผนผังนะครับ แผนผังคืออะไรมันคือผังงานนะครับ เป็นเป็นลักษณะของสัญลักษณ์ นะครับ เป็นลักษณะของสัญลักษณ์ แล้วก็รูปภาพแล้วก็ลูกศร นะครับ
ลูกศร
สามอย่างนี้เท่านั้นเองนะครับ ที่แสดงถึงขั้นตอนของการทำงานของโปรแกรม นะครับ หรือระบบ นะครับ นะครับรวมไปถึงทิศทางการไหลของข้อมูล นะครับอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดใครที่ยังนะครับไม่ได้ตอบคำถามก็ปิดไปก่อนก็ได้ลูก นะครับเสียงนะครับเดี๋ยวครูอธิบายไปแป๊บนึงก่อน
ต้องจดไหมคะ
อายุเย็น
จดได้ถ้าจดได้จดเลยนะครับ ถ้าจดทันจด นะครับ เอาแค่สามตัวนี้พอนะครับ ที่ครูที่ครูเน้นย้ำไว้ให้ นะครับ เน้นย้ำไว้พอนะครับ สัญลักษณ์รูปภาพแล้วก็ลูกศรพอ นะครับ อ่าโอเคนะ
กู
อ่า
มองกูเหรอ
ครูขออนุญาตต่อเลยนะครับ อ่ะ มาดูตรงนี้ต่อนะครับประโยชน์ของแผนผัง นะครับประโยชน์ของมันมีอะไรได้บ้างนะครับประโยชน์ของมันหนึ่ง ช่วยลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม นะครับ
แล้วก็ยืมรถเขาไป
สอง ช่วยในการตรวจสอบ
ขอได้
นะครับการแก้ไขโปรแกรมอย่างง่าย
เจ้า
สาม ช่วยในการดัดแปลงแก้ไข
ไม่ให้จอไปส่ง จะมาทำ
ทำได้อย่างรวดเร็ว
ข้ามมาแล้วก็ให้มัน
สี่ช่วยให้ผู้อื่นสามารถศึกษาการทำงานของโปรแกรมเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นอ่ะ ให้เวลาแป๊บหนึ่งในการจดสี่หัวข้อนี้สรุปไว้ นะครับที่ครูมาร์กไว้ให้
เปิดไหมวะน่ะ เปิดไหมวะน่ะ
นะครับ
ไม่
กูเปิด
เอาเฮ้ย
นะครับที่ครูมาร์กไว้ให้แป๊บหนึ่ง นะครับ
นั่นแหละ
เอาสั้นๆ
เงาออกไป เฮ้ย เราไปกล้องเหรอ
โอเคยังครับ ทันไหมทันไหม
ยังไม่เสร็จค่ะ
ยังไม่เสร็จอ่ะโอเค อ่ะต่อเลยครับยังมีเวลาให้อยู่ นะครับ
ตัวไหนบ้าง
วันนี้เราใช้เวลาแค่แป๊บเดียว นะครับหนึ่งลำดับขั้นตอนสองช่วยตรวจสอบสามดัดแปลงสี่ให้ผู้อื่นทำงานได้รวดเร็วมากขึ้น
ยังก็ได้อะ
อ่ะโอเคต่อเลยนะครับ อ่ะโอเค อ่ะ วิธีการเขียนแผนผังที่ดีมีอะไรบ้างนะครับวิธีการเขียนแผนผังที่ดีหนึ่งครับ ใช้สัญลักษณ์ตามที่กำหนดไว้ นะครับสองครับลูกศรแสดงทิศทางการไหลของข้อมูล จากบนลงล่างจากซ้ายไปขวา นะครับ สาม คำอธิบายควรสั้นกระทัดรัดเข้าใจง่าย
กูว่าเครื่องเดียวแหละ
สี่ นะครับทุกแผนภาพจะต้องมีลูกศรแสดงทิศทางเข้าออก
เครื่องนี้คือกูไม่ดี
ห้า
เลย
ไม่ควรโยงเชื่อมเส้นแผนผังที่อยู่ไกลๆมากนะครับ
กูวางมาแล้ว
ควรใช้สัญลักษณ์เชื่อมจุดเอาเฉยๆแค่นั้นพอ
หมดยัง
นะครับ
เออ
นะครับและอันสุดท้ายครับอันที่หก นะครับ
หลับหลับก็
ผังงานควรมีทดสอบความถูกต้องอันนี้เน้นย้ำนะครับเรื่องของความถูกต้องนะครับจะต้องมีการเขียนให้ถูกต้องเสมออ่ะโอเค
ถ้าเสา
ไอ้เหี้ย
กู
นะครับ
อาเพียรเด็กทั้งเสา
ไอ้ไอ้ไหวไม่คือมาไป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 
หกหัวข้อนี้อ่ะให้ลอกก่อนเลยนะครับหกหัวข้อนี้
อ่ะนอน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 
น้อยน้อย
นะครับเอาเฉพาะที่ครูขีดเส้นใต้ไว้ก็พอนะครับ อ่ะลองดู
ไป
ไปอยู่ดี
นึกจะเป็นกูครั้งที่แล้วเป็นกู เอาดิ เอา ป้าโย
เปิดไมค์เหรอ
เปิดดิ ฝั่งนู้นเปิดไมค์ฝั่งนี้เปิดกล้อง
เยอะเลย
ทันไหมครับหกข้อนี้ทันไหมลูก
เออ ตึกลายนะพี่
เขียนอยู่ครับ เขียนอยู่ครับ
อ่าเขียนอยู่อ่ะโอเคครับ ดีมากมีการตอบกลับนะครับครูจะได้เข้าใจว่าเออนักเรียนกำลังทำงานอยู่นะครับ
ไม่ทำละ
ไหนใครเสร็จแล้วบอกด้วยนะครับว่าเสร็จแล้วหกข้อนะครับเขียนสั้นๆ
ยังค่ะ
ยังนะเอาโอเคครับ รออยู่
เสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วหนึ่ง ใครเสร็จต่ออีกไหมครับ เสร็จแล้วบอกมาได้เลยครับโอเคนะครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
อ่าโอเคครับ เยี่ยมอ่านะครับ โอเคนะครับขออนุญาตตอบแป๊บหนึ่งนะครับรูปแบบอ่าต่อมารูปแบบของผังงานรูปแบบมีอะไรบ้างนะครับนะ นะครับรูปแบบของผังงานอ่าขออนุญาตย่อแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ มาเจอหน้ากันก่อนนะครับอ่ะเปิดกล้องหน่อยลูก อ่ามาเลย นะครับ เมื่อกี้จดไปแล้วนะครับเมื่อกี้จดไปแล้วจดไปประมาณสองหัวข้อใหญ่ๆอ่ะหัวข้อแรกขอทวนก่อนหัวข้อแรกพูดถึงเรื่องอะไรนะ
หัวข้อแรกพูดถึงเรื่อง
เรื่องเรื่องของ อ่ะเร็ว
ส่วนประกอบการเขียนแผนผัง
หัวข้อแรก การเขียนแผนผังการเขียนแผนผังมันเป็นยังไง
ใช้ลักษณะ ลูกศร
อือฮึ อืม ไงต่อครับ ไงต่อครับลูก ฮะ
ที่แสดงถึงขั้นตอนการทำงานครับ
อ่าที่แสดงถึงขั้นตอนการทำงานนะครับ อ่าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ การเขียนแผนผังนะครับการเขียนแผนผังแสดงถึงขั้นตอนการทำงานอันที่สองครับประโยชน์ของมัน มันเอาไว้ทำอะไรได้บ้าง ฮะ
ช่วยลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม
ช่วยลำดับการขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมอ่าต่อครับมีอะไรอีกครับเร็ว
ช่วยในการตรวจสอบ
ในการตรวจสอบ
ในการตรวจสอบแก้ไข
แก้ไขโปรแกรม
แก้ไขโปรแกรมได้
โปรแกรม
แก้ไขโปรแกรมได้ง่ายต่อครับ
ง่าย
สาม ช่วย
การ
ช่วย
ดัดแปลง
ดัดแปลงแก้ไขอย่างสะดวก
ให้การ ดัดแปลง
อืม
รวดเร็ว
อ่าสี่ครับ
สี่ ช่วยให้ผู้อื่นสามารถศึกษาการทำงาน
อืมใช่และอันสุดท้ายครับหัวข้อสุดท้ายที่เมื่อกี้บอกไปหัวข้อล่าสุดคือ
วิธีการเขียนแผนผัง
วิธีการเขียนแผนผังงานที่ดี
ค่ะ
อ่าวิธีการเขียนผังงานที่ดีมันมาใช้ยังไงบ้างครับ
ใช้ลักษณะตามที่
ใช้
ใช้
กำหนด
สัญลักษณ์
ลักษณะตามที่กำหนดไว้
ที่กำหนดไว้
อ่าสองครับ
ใช้ลูกศรแสดงทิศทางการ
ใช้ลูกศรแสดง
ใช้สองแสดงสาม
ไหลของ
ข้อมูล
ภาพควรสั้นกระทัดรัด
ภาพควรสั้นกระทัดรัดและเข้าใจง่าย
อ่า ใช่สี่ครับ
แผนภาพมีลูกศรแสดงทิศทางเข้าออก
โอเคมีทิศทางเข้าออกและอันสุดท้ายครับ
ควรโยงเส้นเชื่อม
ไม่ควร เชื่อมผังงานที่อยู่ไกลมากๆควร
ผังงาน
ใช่
ใช้สัญลักษณ์จุดเชื่อมต่อแทน
ใช่และอันสุดท้ายครับอันสุดท้ายท้ายสุด เขียนมาทั้งหมดแล้วคนอื่นต้อง
ผังงาน ผังงานควรมีการทดสอบความถูกต้องของการ
ควร ตรวจสอบ
อือฮึ
ทำงานก่อนนำไปเขียนโปรแกรม
ใช่ใช่โอเคนะครับได้หมดแล้ว วันนี้เดี๋ยวจะบอกว่าผังงานนะครับมันมีรูปแบบการเขียนอะไรบ้างนะครับมีประมาณยี่สิบหน้า นะครับประมาณยี่สิบหน้าไม่เยอะ นะครับยี่สิบหน้าเอาให้เขียนให้เต็มที่ไป นะครับอ่ะให้ดูก่อนนะครับยี่สิบหน้ามีอะไรบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ อ่าในนี้เห็นนะรูปแบบของผังงานเห็นไหมครับ เห็นไหมลูก
เห็นค่ะ
อ่าเห็นครับอ่า
เห็นค่ะ
รูปแรก นะครับรูปแรกคือรูปของ terminal นะครับมันมีหน้าที่แสดงจุดเริ่มต้นและจุดจบของการทำงานอันนี้กำหนดให้เป็นอันที่ ในเมื่อเราตอบได้ครูกำหนดอันนี้ให้เป็นอันที่หนึ่ง นะครับอันที่หนึ่งวาดไว้ นะครับ อันที่สอง ให้เป็นรูปนี้ครับอันที่สอง นะครับและกำหนดรูปนี้ให้เป็นรูปที่ สาม หน้านี้ขอสามรูปนี้พอ อ่ะให้จดก่อนสามรูปนี้ นะครับ จดสามรูปนี้มีอะไรบ้าง terminal แสดงจุดเริ่มต้นและจุดจบของการทำงานนะครับ อันที่สองครับ
ต้องตีตารางไหม
ฮะ ตีตารางไหมเอาความเข้าใจของเราเลยเขียนยังไงก็ได้ให้รู้ว่ารูปนี้ว่ารูปแบบนี้สัญลักษณ์แบบนี้ นะครับมันคืออธิบายว่าอะไรแค่นั้นพอครับ เอาแค่สามรูปนี้พอในเมื่อตอบได้เดี๋ยวลดราคาให้ นะครับสองแสดงการทำงาน
ค่ะ
เข้าด้วยมนุษย์เช่นการใช้แป้นพิมพ์และรูปที่สามครับ อันนี้ การเข้าหรือแสดงผล แสดงการรับข้อมูล นะครับหรือแสดงผลลัพธ์โดยไม่ระบุชนิดของอุปกรณ์ที่ใช้ นะครับอันนี้ขอแค่สามรูปนี้พอ โอเคนะครับอ่าให้ให้มีเวลา ขอสักสองนาทีขอสามอันนี้พออันนี้ยังไม่ต้อง
ครับ
โอเคยังครับ อันนี้ยังไม่ต้องนะเอาแค่นี้พอครับ
เสร็จแล้วครับ
สองคนนี้
เร็วจัง
วิธีเทพพี่โนไทยมาเฮียชิบหายแล้ว ต่อมาเฮียกีฬาเทพพี่โนไทย ครูครับผมผมชวนไปเทอร์มินอล
โอเคครบยังครับเสร็จยังทำยัง
ยังค่ะ
ยังค่ะ
เหลือเรื่องครับ เหลือข้อสามครับ
แป๊บนึงครับ
ข้อสุดท้ายแล้วครู
ผมก็ยังไม่เสร็จเลยไอ้สัส
เสร็จแล้วครับ
อ่าโอเค อันนี้เอาแค่สามอันนี้พอนะครับ อ่าโอเคครับสามอันนี้นะอ่า ต่อไปครับ อันนี้ครับ หน้านี้ นะครับแถบแม่เหล็กจานแม่เหล็กดำแม่เหล็กบัตรเจาะรูอันนี้ขออนุญาตนะครับวันนี้พวกเราตอบได้ขออนุญาตข้ามไปก่อน นะครับ หน้านี้นะครับ ขออนุญาตข้ามอีกหนึ่งหน้า มาดูอันนี้ครับ เมื่อกี้ไปแล้วสามใช่ไหมครับ ขออันนี้ครับ
ค่ะ
อันที่สี่ อันที่ห้า โอเคอันที่สี่ก็คือการประมวลผลนะครับก็คือแสดงการรับข้อมูลเข้าหรือแสดงผล นะครับและอันที่ห้าครับการตัดสินใจนะครับ แสดงการรับข้อมูลหรือแสดงผลโดยใช้การตัดสินใจเป็นหลัก
ครูครับครูครับ
นะครับสองอันนี้พอ อ่าโอเคครับ
ผมเห็นเป็นภาพดำครับครู
ฮะ
ผมเห็นเป็นภาพดำครับ
ภาพดำเหรอ โอเค
แต่หนูเห็นนะครู
อ่า ใครมีมีใครยังไม่เห็นเป็นภาพที่ครูขึ้นมาให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมคางหมูมั้งไหมครับ มีใครเห็นเป็นภาพอื่นบ้างไหมลูก โอเคตอนนี้เป็นภาพครูอยู่ใช่ไหมครับอ่าโอเคเห็นไหม
เป็นครับ
อ่าเห็นครับอ่าโอเค นะครับ รูปที่สี่กับรูปที่ห้านะครับการประมวลผลกับการตัดสินใจสองอันนี้นะครับสี่กับห้าพอ ครับเดี๋ยวลองดูภาพที่สี่กับภาพที่ห้านะ ใครใครเสร็จแล้วบอกครูด้วยนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วหนึ่ง อ่าต่อครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอีกคนหนึ่งน่าจะลองนะครับรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
โอเคครับเสร็จแล้วครับสองแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับสุดยอดนะครับอ่าต่อขออีกอันเดียวนะครับหน้าสุดท้ายแล้ว นะครับหน้าสุดท้ายอันนี้เป็นรูปสุดท้ายครับขอรูปนี้รูปเดียวพอเมื่อกี้กี่รูปแล้วลูก
ห้าแล้วค่ะ
ห้าแล้วขอรูปนี้รูปสุดท้ายครับรูปที่หกครับรูปนี้รูปเดียวพอครับ
หก
ลูกศรนะครับลูกศรแสดงลำดับการทำงาน มันเอาไว้ทำอะไรแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานแค่นี้พอครับ หกรูป โอเคครับเสร็จยังครับอันสุดท้ายลูก ลูกศร
เริ่มไหมครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าโอเคครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะอ่าโอเคครับปุ๊บ อ่า อ้าว กระดาษหมดพอดีเลย อ่าโอเคครับมา อ่ะมาเปิดกล้องเลยครับลูก มาเปิดกล้องให้หมดเลยครับทุกคนเลยลูก โอเค นะครับ อ่ะเปิดกล้องหมดแล้ว ขอทุกเปิดกล้องทุกคนเลยครับ โอ้โหวันนี้ดูดีกันทุกคนเลยเว้ย แน่ อ่ะโอเคครับ คำถามง่ายๆเลย จุดประสงค์เมื่อกี้ว่าเรื่องอะไร อ่ะ ไหนใครตอบได้ครับ จุดประสงค์เมื่อกี้ที่ครูพูดถึงครูพูดถึงจุดประสงค์ว่ายังไงบ้างครับ อ่าเร็ว ใครตอบได้ครับ จุดประสงค์
เปิด เปิดมาไหม เปิดมา
อ่าใครเปิดไมค์เปิดไมค์ตอบเลยครับลูก จุดประสงค์ว่ายังไง
ไม่ ครูคุณเลย
ฮะ
หนูไม่หนูทักหนูเก็บไม่ทัน
ประสงค์ของส่วนประกอบของ Flow chart เหรอ ใช่ปะ
ครูบอกบอกอะไรนะ
ใช่ปะ
บอกอะไร
ของ
บอกส่วน
ของ
บอกส่วนประกอบ
ประกอบของ
ส่วนประกอบของ Flow chart เหรอ
โอ
Flow chart นะครับ
อ๋อ Flow chart
บอกส่วนประกอบของ flowchart ได้
โอแชร์แชร์
แสดงว่าเราต้องบอกครูได้ว่าส่วนประกอบ flowchart มีอะไรบ้าง จริงไม่จริง ใช่ไหมครับ
จริงค่ะ
ใช่ อ่ะวันนี้ต้องบอกได้ อันดับแรกส่วนประกอบ flowchart มีอะไรบ้าง เมื่อกี้ให้ทำไปทั้งหมดกี่รูปครับ
ทั้งหมดหก
กี่รูป กี่รูป หกรูปหกรูป
หกลูกค่ะ
หกรูป
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง อ่ะ ขอสักคนละหนึ่งรูป เอ่อ พวกเราสามารถนำเสนอจากเราได้ไหม
เชิญ
จากตัวเราเองได้ไหม สักหนึ่งรูป
Terminal ค่ะ
อ่ะ terminal ก็ได้ อ่ะหนึ่งคน ใคร ใคร ใครตอบ terminal มาครับ เดี๋ยวขอจดหน่อยหนึ่ง จะเอาคะแนนครับ ใครตอบ
อันนี้ค่ะ
คณิษฐาค่ะ
คณิษฐา อ้าวว่ามา
แสดงจุดเริ่มต้นและจุดจบการทำงานค่ะ
ถูกต้องครับ อ่ะคณิษฐา อ่ะต่อครับ ใครมั่งเร็ว
การนำข้อมูลเข้าด้วยมือถือ
การประมวลผลครับ
การตัดสินใจ
เฮ้ย ต้อง ข้อข้อกำหนดของเราคือหนึ่ง
ด้วยมือถือ
ครูหนูตอบแล้วอ่ะ
เอ้ย ไม่ได้สิ ข้อกำหนดของเราคือต้องบอกก่อนว่า
พี่ยัง
ต้องกำหนดชื่อมาก่อน นะครับกำหนดชื่อมาก่อนเลย นะครับ ว่าชื่ออะไร แล้วค่อยบอกว่ามีอะไรนะครับ ครูจะได้ให้คนนั้นตอบ โอเคไหมครับ
สุข
อ่ะคณิษฐาไปแล้วหนึ่ง อ่ะเร็ว คนที่สองครับ
นำข้อมูลเข้าด้วยมือถือ
ฮะ ใคร ใคร เอ่ยชื่อก่อน ต้องเอ่ยชื่อก่อนลูก
การ การประมวลผล
หนูครู
เอาแล้ว เอาแล้ว ตีกันตาย <laughs>
เอาออกมาปวด
Input to
เอาเว้ยเอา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 งี้เอางี้เอางี้เอางี้ มีมีช่องให้อีกหนึ่งช่องทางนะครับมีช่องให้หนึ่งช่องทาง นักเรียนสามารถพิมพ์แชทได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่าใครพิมพ์แชทได้ให้ไม่ไม่ต้องพิมพ์พิมพ์พิมพ์ชื่อเราครูรู้อยู่แล้วโอเคไหมครับพิมพ์คำตอบมาว่ามีอะไรบ้าง
ในกลุ่มนะครู
ยังยังยังไม่ต้องวาดรูปก็ได้พิมพ์คำตอบมาว่า หกหัวข้อที่เมื่อกี้ครูบอกไปว่ามันมีชื่อเรียกอะไรได้บ้างใครอยากใครรู้อะไรพิมพ์มาคนละหนึ่งอันอ่าวิมไม่พิมพ์อะไรครับลูก พิมพ์ในพิมพ์ในช่องแชทเนี่ยลูก ช่องแชทที่อยู่ด้านล่างครับพิมพ์มาเลย กำลังอ่านอยู่กำลังรออยู่
ฮะ
อ่าสุภกิจบอกว่าการประมวลผล การประมวลผลมาแล้วสอง
ตรงไหนอะ
แชทมันจะอยู่ข้างข้างล่างอ่ะลูกตรง เดี๋ยวก่อนนะ
สามจุดครับสามจุด
ถ้าเป็นโทรศัพท์จะเป็นสามจุดใช่ถูกต้องครับ อ่าเห็นไหม ถ้าเป็น เครื่องคอมจะมีคำว่าแชท
อ๋อเห็นแล้วค่ะ
อ่า
หนูตอบไปแล้ว
การตัดสินใจอังสุมา การรับเข้าอ่าการรับเข้าสิรินันต่อครับยังไม่หมดเลยเร็วอันนี้เพิ่งได้มากี่ตัว การประมวลผลแล้วยัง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 ไม่ครบ อ่ามีลูกศรมาแล้ว
การนำข้อมูล
มีการแสดงผลมาแล้วเอ้ยยังขาดอีกหนึ่งอัน
คนเหลือการนำข้อมูล
ยังขาดอีกหนึ่งอัน
พนักประกรณ์
อ่าเห็นเห็น ยังขาดอีกหนึ่งอันครับ เฮ้ยมันมีซ้ำมันมีซ้ำมันมีซ้ำยังขาดหนึ่งอัน รับเข้าหรือแสดงผลอ่ามีแล้ว เฮ้ยยังขาดหนึ่งอันตอนตอนตอนนี้ทุกคนมีห้าแล้วลูก มีห้าแล้วขาดอีกหนึ่งเร็ว เอาไว้ครับเร็วช่วยกันคิด
ลูกศร ลำดับมาแล้ว
เฮ้ยลูกศรไปแล้วลูกศรไปแล้วอันสุดท้ายครับตอนนี้มีห้าขาดหนึ่งขาดหนึ่งครับลูก อันหนึ่งแล้วจะปิดแล้วจะปิดจ็อบแล้วเร็ว จะปิดจ็อบแล้วครับ
เย็นทุกคนเด็กมาเล่น
เฮ้ยอันสุดท้ายอันสุดท้าย ขาดอีกหนึ่งลูก
บอล
เราตอบแล้วนะตอบอะ
ชนะว่ะ ชนะเหมือนกันแหละ
เฮ้ย พวกเราทั้งหมดต้องร่วมมือกัน terminal ไปแล้ว terminal คืออันแรกสุดครับ รู้สึกว่าที่ยังไม่ได้เขียนเนี่ยถ้าให้ดำถ้าครูจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกจะเป็นอันที่
ไหนวะ
ประมาณอันที่สามหรืออันที่สี่ สี่หรือห้าเนี่ยประมาณนี้แหละ
การรับเข้าหรือแสดงผล
การ การตัด ใจ
เอ้ยพิมพ์มาเลยครับลูกใครตอบการตัดสินใจ เห็นไหม
ผมครับครูลูกศิษย์ครับ
เอาเร็วใครพิมพ์ก่อนได้ประโยชน์ก่อนนะครับเร็ว
แต่ว่าการตัดสินใจไปแล้วนะครู
ใครพิมพ์ก่อนได้ก่อน
ตัดสินใจตอบไปแล้ว
ไหนการตัดสินใจยังอ๋อตัดสินใจสุภกิจตอบไปแล้วโอเค อ่าโอเคครับ อ่าถือว่าครบแล้วนะครับมีทั้งหมดหกอัน
อังสุมาครูอังสุมา
อ่าเปิดหน้ากล้องครับลูกเปิดหน้ากล้องครับ เออ โอเค นะครับ นะนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้วันนี้สรุปได้นะครับว่าส่วนประกอบนะครับที่ใช้ในการสร้าง flow chart มีทั้งหมดกี่พื้นฐานกี่กี่รูปภาพนะ
หกครับ
หกค่ะ
ประมาณหกถูกไหมครับ เพราะจริงๆอ่ะมันมีเยอะกว่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราเอาแค่หกพอนะครับนะโอเคนะครับ จุดประสงค์ วันนี้งานของวันนี้คือ ง่ายๆ ไม่ยากที่เราจดทั้งหมดถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวลงหลังโพสต์ที่ครูลงไปโอเคไหมครับ
โอเค
นะครับ ที่เราจดเมื่อกี้ทั้งหมดอ่ะ
ครูหนูจดปากยังไม่หมดเลย
ที่เราจดทั้งหมดให้ถ่ายรูปแล้วก็ลงไปที่โพสต์นั้นเลย ไม่ต้องไปพิมพ์อะไรเลยนะครับ อยากเห็นสภาพของจริงของพวกเราโอเคไหมครับ
ค่ะ
อ่าที่เราจดกันเมื่อกี้นี่แหละ เอาแค่นี้พอนั่นน่ะคืองานส่ง แต่ก่อนส่งที่กระดาษแผ่นนั้น รบกวนเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ไปด้วย โอเคไหมครับนะครับ
ค่ะ
เพื่อครูอ่านชื่อพวกเราในในในเฟซอ่ะมันอ่านแล้วมันผิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่กระดาษแผ่นนั้นอ่ะรบกวนเขียนชื่อให้ครูด้วย โอเคไหมครับ
ครับ
สงสัยไหม
ค่ะ
ผม
ครับ
ไม่สงสัยอย่างของวันนี้ใครที่เขียนใส่กระดาษไปแล้ว แล้วไปเอามาแล้วด้วย ไม่ต้องลอกลงนะครับ แม็กได้เลย หรือเอาเอากาวแปะก็ได้นะครับ ไม่ต้องลอกใหม่ ไม่ต้องไปเขียนซ้ำนะครับ อ่าโอเค สงสัยอะไรไหมครับ
ครูเราสามารถทำได้เลยป่ะคะ
ฮะอะไรครับลูก
ที่เราเอามาครู
หืม
ครับออก
สามารถทำ
ครับเปิดจดแล้ว
ว่าว่าอะไรนะ
ออกได้เลยไหมครับ
หมายถึง
อันเนี้ยครูที่เราเอามาสามารถทำเลยได้ไหมคะ
อ่า ทำเลยได้ถ้าเรารู้ แต่ถ้าเราไม่รู้ก็รอ แล้วแต่
ค่ะ
เราเก่งครับเราเก่ง
โอเคนะครับนะ อ่าโอเค วันนี้แค่นี้ครับ อ่าโชคดีทุกคนครับ
ครับ
คุณครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม